มีลาบหมู มีตำแตงปูปลาร้า มีซุปหน่อไม้ มีไก่ย่าง น้ำจิ้มแซ่บๆ อาหารเต็มโต๊ะแซ่บๆอีกแล้วเมนูวันหยุด หยุดอยู่บ้านกินเข้าไป อ้วนมีผีเอียงเขาเรียกอะไรนะ
อ้วนหมีพีมันค่ะ
เออ อ้วนหมีพีมัน แซ่บๆผักสดมีทั้งผักชีลาวผักชีไทย มีไก่ย่างค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆ น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มหวาน มีซุปหน่อไม้ มีลาบหมู มีตำแตงปูปลาร้า อะไรจะเลิศปานนั้น
ว้าว
กินเข้าไป เด็กอยู่บ้านวันนี้อยู่ครบทีม ผักสดๆ กินกับลาบ มื้อนี้มีต้มจืด ต้มจืดหัวไชเท้า ใส่กระดูกหมู
ขา
แซ่บๆเด้อค่ะ เมนูเต็มโต๊ะอีกแล้วมื้อนี้ ไก่ย่างสองตัว แซ่บๆนัวๆนำกัน อีสานมั่ง ลาวมั่ง ไทยมั่ง พูดไป เขาฟังหูเรื่องอยู่ดอกเนาะ
พี่น้อง
คนไทยฟังได้เบิดละ คนไทยคนลาวฟังภาษากันรู้เรื่องบ่ต้องใส่ล่าม มาเด้อพี่ๆน้องๆอยู่ยุโรปอเมริกา กินส้มตำไก่ย่างนำกัน มีซุปหน่อไม้พร้อม มีลาบหมูพร้อมค่ะ อาหารแซ่บนัวบ้านเฮาคนอีสาน อาหารอีสานเต็มโต๊ะค่ะวันนี้ แซ่บหลายนัวหลาย ใส่ปลาแดกทั้งนั้น คัน คันบ่มีปลาแดกก็บ่นัวเนาะ อาสาน อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ ขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาร้า ขาดไม่ได้เลยส้มตำต้องมีปลาร้า
ของโปรดเลย
แซ่บๆนำกันค่ะ ของโปรดนะคะ เด็กน้อยอยู่นี่กินได้เบิดซุคน
ไปแล้วข้างล่าง
ถึงบ่แม่นลูกอีสานก็กินได้ แซ่บมากนัวมากค่ะ
นอน นู่นนู่น
ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่างเปิดขึ้นมา